สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า ยายไพศรีคนอำเภอหนองพอก นอกเขตเทศบาลเนาะจ้าพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชม พี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม คือเก่าคือเดิมเนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้นำแหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ยามยายไพศรีอัปเดตคลิปใหม่ๆก็สิบ่ได้พลาดชมเนาะจ้า ก็ชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่ามักอาจารย์สำนักใดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เด้อจ้า หรือว่าจะคอมเมนต์มาคุยกันเล่นได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ก็ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเลยเนาะจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่ามังกรทองว่าซั่นจ้า แนวทางของมังกรทองงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้เขา เพิ่นให้มา 587 ก็เข้าสองตัวท้ายของเพิ่นเนาะจ้า 87 ข้างบนเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าสามตัวเพิ่นก็มี 475 สองตัวเพิ่นก็ 5474 นี่เด้อจ้า ข้างล่างเพิ่นก็สิบ่ค่อยชัดปานใดเนาะ เพิ่นก็ให้มา 98 และ 08 ว่าซั่นจ้า จากแนวทางมังกรทองว่าซั่นเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อาจารย์ท่านนี้เพิ่นบอกว่าแนวทางล่างเน้นๆ ว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ รัฐบาลแนวทางล่างเนาะจ้าเนาะ เพิ่นก็ให้มา 35 32 52 34 42 และ 54 ว่าซั่น แนวทางของอาตาว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าเน้นๆ ก็ 35 กับ 52 เด้อพี่น้อง ถืกอกถืกใจแน่บ่เนาะ ถืกอกถืกใจก็แคปหน้าจอไว้ได้เด้อจ้าพี่น้อง ถ้ามันลืมเนาะ อีกหลายมื้อเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าล่างเน้นๆ 12 ชุดว่าซั่นจ้า เพิ่นก็เข้ามาสามงวดแล้วเนาะจ้าพี่น้องเนาะ มาตามต่อเลยว่าวันที่ 2 พฤษภานี่เพิ่นสิผ่านอีกบ่เนาะจ้าพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ให้มา 22 32 42 23 33 43 24 34 44 25 35 และ 45 ว่าซั่น เพิ่นก็สิเน้นให้วงกลมเนาะจ้าเนาะ วงกลมให้เพิ่นก็สิเน้นมี 25 35 และ 45 ว่าซั่น รอผลจากล่างเน้นๆ เนาะจ้าพี่น้องเนาะ แนวทางต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าแอดหนึ่งว่าซั่นจ้าพี่น้อง สามตัวตรงๆ บนล่างสามชุด สั่นมากๆ ว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นว่านะ ลองใส่งวดที่สอง งวดแรกผ่านว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ มาเบิ่งงวดนี้เพิ่นบอกว่า 03 ว่าซั่นจ้า สองตัวเนาะ มาเบิ่งสามตัวเพิ่นพี่น้อง บาดเพิ่นให้มา 103 503 703 ว่าซั่น จากแอดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ คันพี่น้องบ่มักสามตัว ย้านมันเปลืองเงินค่ะ ซื้อ 03 ตัวเดียวแขนๆ เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ จากแนวทางของแอดหนึ่งเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้ล่างไปกลับว่าซั่นจ้า ของอาจารย์เปียกโขไทยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าถ้า 0 มากะ 03 05 07 09 ถ้า 3 มากะ 31 35 39 ถ้า 7 มาก็ 71 73 75 และ 79 ถ้า 9 มาก็ 91 93 95 97 และ 99 ว่าซั่น เพิ่นก็สิเน้นให้ก็คือ 93 91 และ 97 ว่าซั่นเนาะจ้าเนาะ จากแนวทางอาจารย์เปียกโขไทยเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้ชุดวิเคราะห์ว่าซั่น กันล็อกว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่าเนาะ แอดสุริยาเนาะพี่น้อง เพิ่นก็บอกว่า 7 กับ 8 มาตัวหนึ่ง เพิ่นก็เลยให้มา 89 กับ 79 ข้างล่างเนาะจ้าพี่น้องเนาะ แนวทางล่างกันล็อกว่าซั่นจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เด่นล่างมาตัวว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็ให้มาเข้าหลายงวดแล้วเนาะจ้าเนาะ ของแอดแมงปอเนาะจ้า งวดว่างหันเพิ่นให้มา 65 เข้าเทิง 6 เทิง 5 เลยเนาะจ้าพี่น้อง งวดนี้เพิ่นบอกว่า 7 กับ 6 มาหนึ่งตัว ตัวใดตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ หลัก 10 ก็ได้ หลักหน่วยก็ได้เนาะจ้าเนาะ ข้างล่างจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้สามตัวบนตรงโต๊ดว่าซั่น ถ้า 0 มาว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่า คนก็ให้ 0 มาหลายเนาะจ้าเนาะ เพิ่นบอกว่าถ้า 0 มาก็สิมี 019 043 022 004 044 070 077 099 504 604 704 904 509 609 อ้าว ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เว้าผิด 059 069 089 016 043 078 086 และ 028 ว่าซั่นจ้ะ ขอให้โชคดีเด้อค่ะ ว่าซั่น จากแอดกิจเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า เพิ่นบอกว่าอาจารย์เก้าฟันธงชุดล่างว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่า รัฐบาลล่างชุดฟันตรงๆ ว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็บอกว่าเด่นก็มี 7 มี 9 มี 3 ตัววิ่งก็วิ่ง 7 เน้นก็คือ 79 73 ตัวกันก็คือ 93 39 ว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นก็ฟันมา 73 กับ 79 เนาะจ้ะเนาะ แนวทางล่างของอาจารย์เก้าเนาะจ้ะพี่น้อง อาจารย์เก้าว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ แนวทางต่อไปเลยจ้า อันนี้รับเฉพาะกองสลากว่าซั่นจ้าเนาะ เพิ่นก็บอกว่างวดประจำวันที่ 2 พฤษภาว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นก็ให้มาคือ 31 32 62 63 78 และ 79 ว่าซั่น เป็นสองตัวบนล่างเนาะจ้าพี่น้องเนาะ จากแนวทางเลขลับเฉพาะกองสลากเนาะจ้า ต่อไปแล้วจ้า อันนี้บอกว่าตัวเดียวล่างว่าซั่น 2 พฤษภาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็บอกว่าวิ่งตัวเดียว 9 ว่าซั่น เพิ่นบอกว่าฟันมาแขนๆ 91 ว่าซั่นพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าสัจจะพญาเล็บคุดว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นว่าเนาะ ล่างเพิ่นก็ให้มา 58 98 59 สามตัวแขนๆ เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ถืกอกถืกใจกะจวดจาดฟาดบึ้มเลยเนาะจ้าพี่น้อง ถืกตัวมักบ่เนาะจ้า 98 เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เลขเทวาโชคลาภว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นว่าเนาะ งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้เข้าบนเนาะพี่น้องเนาะ คู่โต๊ดสองตัวว่าซั่น เพิ่นว่าเพิ่นก็ให้เข้า 87 ว่าซั่นจ้า งวดนี้มาตามต่อเลยเนาะพี่น้องเนาะ 2 พฤษภาว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นให้มามี 25 27 28 65 67 68 95 97 และ 98 ว่าซั่น แนวทางสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ จากเลขเทวาโชคลาภว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าคู่โต๊ดบนว่าซั่นของหนุ่มนาหว้า งวดที่แล้วเพิ่นให้เข้า 87 เนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งงวดนี้เลยจ้า หนุ่มนาหว้าเพิ่นให้มา เพิ่นบอกว่า 05 ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้า 05 06 85 86 95 และ 96 ว่าซั่น คู่โต๊ดบนของหนุ่มนาหว้าเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้สองตัวล่างว่าซั่นจ้า งวดที่แล้วเพิ่นให้เข้า 56 เนาะจ้าเนาะ มาเบิ่งงวดนี้เลยนะจ้า งวดนี้เพิ่นก็ให้มาสองตัวล่างว่าซั่น เพิ่นก็ให้มามี 14 15 16 และ 18 ว่าซั่นจ้า ถืกอกถืกใจกะจวดจาดฟาดบึ้มเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ จ้า ท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้า ที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะพี่น้องเนาะ ยายไพศรีก็บ่มีหยังตอบแทน ก็ขอให้ท่านอยู่ดีมีแฮง เฮงๆ รวยๆ สุผู้สุคนเด้อจ้า สวัสดีจ้า